รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หากมีใครทุกข์ร้อนเรื่องใด ถ้าคิดไม่ออกจะบอกใคร หมื่นพันข้อสงสัย อยากเก็บไว้ อยากไขปัญหาอยากหาทางสว่าง หนทางที่เคยคิดว่าเดียวได้ทุกปมปัญหาจะคลี่คลาย คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝนจะมีจะจนขอเพียงคุณคิดดีธรรมะขัดเกลาให้คติแง่คิดคุณธรรมนำจิตส่องทางสว่างถามมาเธอ ไม่ว่าจะหนักจะหนา ให้แง่คิดติดปัญญา มีปัญหาเพียงคุณจำไว้ว่า คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน
เริ่มต้นรายการที่ท่านผู้ชมจะต้องฉงนสนเท่ทุกครั้งที่ชมว่านี่คือรายการประเภทไหนกันแน่ เป็นรายการเกี่ยวกับปัญหาชีวิต หรือเป็นรายการเกี่ยวกับธรรมะเชิงวิชาการ แต่จริงๆแล้วรายการนี้ครับสิ่งที่แปลกที่สุดคือไม่มีสินค้าสนับสนุน ไม่มีโฆษณาธุรกิจอื่นใดครับ เป้าหมายของการทำรายการนี้ตั้งแต่คนถ่ายทำรายการคนผลิตรายการไปจนถึงตัวผมเองครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นการทำเพื่อการกุศล และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ จะเกิดกุศลจิต เกิดความคิดในเชิงบวก ทำให้ท่านนั้นปลอดโปร่งจากความทุกข์นั่นแหละครับคือความสุขของพวกเรา ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วแล้วกันนะครับ วันนี้จะเป็นการทำเรื่องราวที่เรียกว่าพิธีกรรมในการสร้างน้ำพระพุทธมนต์หรือกำเนิดน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งต่อจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้หรือเทปที่แล้วนะฮะก็จะเป็นพิธีกรรมที่ท่านได้ชมต่อกันมา เราจะย่อเอาของสัปดาห์ที่แล้วมานิดนึง และท่านได้ชมกันเต็มๆว่าการทำน้ำมนต์เนี่ยครับ เมื่อกำเนิดเกิดเป็นน้ำมนต์นั้น เขาจะต้องมีการสวดการอะไรกันบ้าง และนี่ไม่ใช่น้ำมนต์ที่เราทำกันในงานขึ้นปีใหม่ หรืองานวันเกิดหรืองานเลี้ยงพระ แต่อันนี้เป็นน้ำมนต์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยครับ
คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน
นายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสาปคุณากโลหะทะเยเมอนุรุตโตสาเรียโกโตจะทากิเนโกทานโยเปติภาคสเมโมคัลลาโนจวามะเกทากิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาอุโลกาสโปจมหานาโมอุปาสุงวามสวตะเกเกสโตเปติภาคสเมงสุริโยวปปังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงกโวกุมารกาสโปเทโรมเหเจตวาทโกโสไมหังวัฒเนเนจังปฏิทาติคุณากโลปุณโนอังคุริมาโลจอุปาเลนันทเสียวเนเทลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาเสติมหาเทลาวิจิตาทินาสาวกาเอเตเสติมหาเทลาชิตวันโตชิโนลสากตาบัวทานเทวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิเวงสุนลาสภาตันหังกลาทโย
พุทธาอัตเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุนิสลาเสเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหะเยเม
อนุโรโทเสเรโกโตจะทากิเนโกนทานโยเปติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามะเกทากิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกาสโปจมหานาโมอุบาสุงวามสวตะเกเกสโตเปติภาคสมิงสุริโยวปปังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสเพียโตมุนิปุงกโวกุมาลกาสโปเทโรมเหสีเจตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตธาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลียนันทเสวเลียเทราปัญจอิเมสาตานาลาเตติลกามมเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราทิตวันโตชิโนลสาชลันตาเสระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตาลตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตกังคชากังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตันจะอาดา นาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการลังกตาวาทเปียตาติสัญชาตาภาหิราชาตุปัต สวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตเปติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสเปียโกมุนิปุงขวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจางปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโรเจ้าปาลีนันทเสวรีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมเสสาเสติมหาเทราวิชิตานุ เอเตเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนลสาชลันตาเสระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสวตกังทชากังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธมัวลปริตัญจะอานานาติยสวตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานาวรสังโยตาสาตาปาการลังกตาวาตเมตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตวาอเสสาวินยังยาตุอนันตชินเตชะสาวสโกเตสติเตนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชลมาจังอิวิหารันตังมหิตะเลสตาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาเอเทวมันโตสุภุโตสุราโคชินานุภาเวนะชิโตปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตานิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิกันตรายโยสัทธัมมานุภาวปานิโตจารานิชินาปัญชเล ติ ชยาสนากตาพุทธาเทวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสภาสังเยปิเวงสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุนิสลาเสเสปเตติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจ เนสังโฆปฏิทิโตไมหังกุเรสาปคุณาคโลหะทะเยเมอนุรุตโต เมปัวตัวจะทากิเนโกทันโยเปติภาคสเมงโมคัลลาโนจวามะเกทากิเนนังเทวานังสัทธังสุตวะอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวะอัตตปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวะสุทัสสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวะสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวะอนิตกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวัติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิทิอาเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโลกาตาโตอาภุคาจิรยันตทัสสะหาเสโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติติทังอายาสมโตโกทัญญาสอัญญาโกทัญโยตเววนา มัง อาโห สิ ติ บุรพารสมิง พระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโลกภยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเตราคันตุสุราคันตุอาคเน
รัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนยรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนยรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเตราคันตุสุราคันตุตักสิลสมิงพระพุทธคุณังตักสิลสมิงพระธรรมเมตังตักสิลสมิงพระสังฆานังทุกโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเตราคันตุสุราคันตุธรณีรัสมิงพระพุทธคุณังธรณีรัสมิงพระธรรมเมตังธรณีรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
ขณะนี้ ได้รู้สึกพระคุณชินวัตร และโปรยดอกไม้
ค่อยกลายเป็นดีเพราะวันค่อยเดือนเพราะเดือนค่อยกลายเพราะปีค่อยหายเหมือนน้ำดับไฟ
สู่วัตถุมงคล ในพิธี ของการปลุกเสก อธิษฐานจิตประสิทธิ์พุทธาคมพระปิดตามหาราชทรงเครื่อง
วิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเต
และก็ได้อธิษฐานจิต
ราคันตุสุราคันตุปัจจิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคภยัง
ทำน้ำพุทธมนต์ ในสุดท้าย เพื่อให้บรรดามหาชนทั้งหลาย ได้รับความเป็นสิริมงคลจากน้ำมนต์ทั้ง 25 ตุก
วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ใจรัสมิ
นะครับ 25 ตุก พี่พี่น้องๆขณะนี้
งพระพุทธคุณังเมตตารัสมิงพระธรรมเมตังเมตตารัสมิงพระสังฆานังทุกโรคภยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้ามคืนสัพพเคราะห์ข้ามแรมเคราะห์วันเดือนปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายออกไปสัพพเคราะห์เสนียดจันไร
น้ำมหาพุทธมนต์ อันประเสริฐพุทธาคมในการเสก ในการสวด ทั้งธรรมจักรวัตนสูตร โพชฌงค์ปริต 9 บท 9 ครั้ง โพธิสัตปริยายสูตร ธรรมจักรวัตนสูตร โพชฌงค์สูตร ครับอย่างละ 9 9 9 9 อันเป็นมงคล รวมถึงชินบัญชร
วิวันใจเย
ความคาถา
แล้วท่านที่เข้าไปอาบน้ำมนต์นะครับ โทรศัพท์มือถือขอให้ระวังด้วยนะครับโทรศัพท์มือถือ นะครับท่านที่เข้าไปอาบนะครับไม่ต้องแย่งกันโทรศัพท์มือถือให้ฝากเอาไว้นะครับ
กระเป๋าสตางค์ด้วยคุณส่องสุนทรสุวรรณนี่แหละครับหลวงพ่อน้ำฝนล้างเเท้านะครับล้างเท้าคุณแม่ ผู้มีพระคุณนะณขณะนี้เป็นภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นและชื่นใจครับนะถ้าไม่มีคุณแม่คนนี้ครับไม่มีด็อกเตอร์พระครูประหลัดธิติวัฒน์ครับ นะครับเป็นภาพที่น่าชื่นใจและตื้นตันใจนะครับ นะตื้นใจจริงๆนะครับท่านล้างที่เท้า
สำหรับท่านที่อยากจะทำบุญนะครับหล่อพระพรุ่งนี้นะครับมาทางด้านโฆษกได้นะครับเพราะพรุ่งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฝนจะทำมีพิธีการหล่อพระ พระเดชพระคุณด้วยนะครับมาขอเรียนเชิญ
ทำ5ประโยคนะครับวัดสะเกต นะลูกศิษย์ของเจ้าคุณสมเด็จนะฮะ
น้ำมนต์นะครับก็นำ ขวด นะครับ
นั่นก็เป็นพิธีครับที่ก่อให้เกิดกำเนิดเป็นน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียนตามตรงครับหลวงพี่ บทสวดนั้นมีมากมายก่ายกองใช้พิธีเวลานานมาก
ตาม ตำรับตำราเลยที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านไว้สอนไว้ฮะ
ครับ ครับ
สวดบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ9จบ
ครับ
สวดบทโพชฌงคปริตก็คือเกี่ยวกับ
ครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วแต่ก็จะมีการสวดโพชฌงคปริตเนี่ย
ครับ
9จบ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการสวดเจริญพุทธมนต์บทคาถาชินบัญชรอีก9จบ นะครับอย่างละ9 9 9 9จบแล้วก็ไปสวดบท อานัตตลักษณ์ บทอานัตเนี่ยคือบทอาทิตย์นะ บทอาทิตย์อีกหนึ่งจบ
บท อาทิตย์อีกอยู่ครับ
สวดบูชาพระอาทิตย์เนี่ย
ครับ
อีกหนึ่งจบแล้วก็ไปจบด้วยบทธรรมจักรกับปวารณสูตร
ครับ
ถือว่าเป็นการจบใช้เวลาประมาณร่วมๆ2 ชั่วโมงในการสวดตั้งแต่เวลา 11:50 น.
ครับ
นะครับนั่นเอง
โอ้โหสวดข้ามเพลเลยนะครับ
ถูกต้องฮะ
ก็ต้องบอกว่าสวดเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่พระอาทิตย์จะอยู่ตรงกลางศีรษะ
ใช่
ตั้งฉากแล้วก็จะสวดไปจนกระทั่งจบบท2ชั่วโมงกว่า
ถูกต้อง
พี่ครับหลังจากที่ทำน้ำพระพุทธมนต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ วันที่เป็นวันไหว้ครูที่ถึงนี้20 พฤษภาคมวันวิสาขบูชาเนี่ยครับ ถ้าอยากจะมาร่วมเข้าพิธีต้องทำยังไงครับ
ทำจิตใจให้สบายๆ
ครับ
ในวันที่ 13 ก่อนนะฮะวันที่ 13 พฤษภาคมก็จะมีพิธี บวงสรวงบูชา เทพพยดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดของเรา ในวันที่ 13 พฤษภา
13 พฤษภาครับ
ใช่ถูกต้อง 13 พฤษภานี้ก็จะเป็นพิธีเกี่ยวกับการที่เราบวงสรวงบูชาเทพพยดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พอถึงวันจริงก็คือวันที่ 20 พฤษภาซึ่งปีนี้ตรงกับวันวิสาขบูชาก็คือวันที่ 20 พฤษภาคม
ครับ
ก็คือวันไหว้ครูที่เราศิลปินดารานักร้องนักแสดงก็มารวมพลังในการที่จะรำลึกถึงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อแสดงถึงความเป็นกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตนั่นเอง
อ๋อ
ฮะ
พี่ครับวันที่13 พฤษภาที่ สักการะบวงสรวงเหล่าเทพเนี่ยครับเริ่มกี่โมงครับ
ฮะ ก็พิธีนี่ก็จะเริ่ม วันที่13พฤษภาก็จะเริ่มเวลา
ครับ
9:09 น.
ครับ
ก็จะเสร็จลงก็ประมาณเกือบเที่ยงฮะ
ครับ
พิธีบวงสรวงบูชา
นั่นคือ 13พฤษภานะ
ใช่ถูกต้อง
บวงสรวงเหล่าเทพยดารักษ์นะครับคราวนี้
ใช่วันนั้นเนี่ยวันนั้นจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าพิธีเนี่ยเทพเทวดาลงมาอำนวยอวยพรตามถือตามหลัก
ครับ
ที่ตามหลักโหราศาสตร์โหราจารย์เขา วางไว้วางฤกษ์ไว้
ครับ
นั่นเองก็เพื่อเป็นการทำเพื่อให้แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ในการที่จะมาร่วมพิธีในครั้งนี้แล้วก็ขอย้ำว่าพิธีต่างๆนานานะที่วัดไผ่ล้อมไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไว้แต่เพียงแต่ว่าเป็นฝันและกำลังใจในการที่จะพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะมีฝันและกำลังใจในการที่จะกลับไปดำเนินชีวิตประกอบสัมมาอาชีพด้วยความสุขใจนั่นเอง
คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน
นั่นก็คือเรื่องราวของจุดกำเนิดที่มาของน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งท่านผู้ชมนะฮะ ที่ชมมาต่อจากคราวที่แล้วท่านจะได้เห็นเรื่องราวพิธีและขั้นตอนต่างๆโดยสังเขป จริงๆแล้วเนี่ยนะครับน้ำพระพุทธมนต์นั้น ถือเป็นสื่อแห่งความมงคลสูงสุดที่เราเห็นในงานมงคลพิธีต่างๆและน้ำพระพุทธมนต์นั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีได้จารึกไว้ในพุทธประวัติครับ มีบทสวดต่างๆมากมายเกี่ยวกับน้ำพระพุทธมนต์ และน้ำพระพุทธมนต์ที่ทำขึ้นมาที่ท่านได้ชมนั้นจะนำไปสู่พิธีงานไหว้ครูซึ่งจะตรงกับวันที่ 20 พฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชาของทุกปีซึ่งหลวงพ่อพูนท่านได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่าการไหว้ครูนั้นปกติเป็นครูช่างครูการแสดงครูนาฏศิลป์ แต่คนทั่วไปสามารถที่จะเข้าพิธีไหว้ครูได้เพราะเราจัดงานไหว้ครูในวันวิสาขบูชาวันแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูที่สูงสุดของพุทธศาสนิกชนก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สัปดาห์หน้าครับคราวหน้าท่านจะได้เห็นพิธีไหว้ครูว่าเป็นอย่างไรครับ คราวนี้
วันนั้นเนี่ยวันนั้นจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าพิธีเนี่ยเทพเทวดาลงมาอำนวยอวยพรตามถือตามหลัก
ครับ
ที่ตามหลักโหราศาสตร์โหราจารย์เขา วางไว้วางฤกษ์ไว้
ครับ
นั่นเองก็เพื่อเป็นการทำเพื่อให้แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ในการที่จะมาร่วมพิธีในครั้งนี้แล้วก็ขอย้ำว่าพิธีต่างๆนานานะที่วัดไผ่ล้อมไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ไว้แต่เพียงแต่ว่าเป็นขวัญและกำลังใจในการที่จะพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะมีขวัญและกำลังใจในการที่จะกลับไปดำเนินชีวิตประกอบสัมมาอาชีพด้วยความสุขใจนั่นเอง
คิดไม่ออก บอกหลวงพี่น้ำฝน